สวัสดีครับตอนนี้อยู่ที่บริเวณทางขึ้นภูทับเบิกนะครับ หมอกเยอะนะครับก็เลยมาจอด พักรถนะครับ พี่น้องเห็นไหมจะมีเมฆมีหมอกลอย อ้อยอิง นะครับวันนี้อากาศปิดเลยนะครับนู่นเห็นไหม ระยะ 10-20 เมตรนี่มองไม่เห็นเลยนะครับ โอ้ยมีแต่หมอกพี่น้อง มีแต่หมอกแต่หมอก จะดูรถลงเขา โอ้ยหนาวหนาวเย็น นี่ครับ ไม่เห็นตัวรถเลยนะครับเห็นแต่เสียง หมอกหนามากนะครับ หมอกหนาจริงๆเลย อุบาทอุบายหมอกหนาพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะพาเดินไปดูฝั่งโน้น ฝั่งโน้นจะเห็นวิวอะไรไหม เนี่ยมันเริ่มพัดไปแล้วเนี่ย เมื่อกี้หมาหนาตึ๊บเลย ครับเดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะครับ โอ้นี่ก็ใช่ย่อย นู่น ข้างล่างนะหมอกหนาเต็มเลยนะครับ รถผมจอดไว้ตรงโน้นนะครับจอดพักรถ หมอกหนาจริงๆเลย